เวลาที่เราซักถุงเท้าด้วยมือนะครับ เนื่องจากว่าถุงเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับ ต้องใช้แปรงมาคอยขัดถุงเท้านะครับ แต่การขัดซักล้างถุงเท้าด้วยแปรงแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ บางทีขัดไปก็ไปโดนมือโดนบ่อยๆก็แสบมือเหมือนกันนะครับ ในคลิปนี้ครับผมก็มีทริคไอเดียเก๋ๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะทำการขัดซักถุงเท้าด้วยแปรงเนี่ยให้ง่ายขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขัดถุงเท้าด้วยแปรงได้สะอาดดีขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ในการขัดซักล้างถุงเท้าด้วยแปรงในคลิปนี้เราจะใช้ตัวช่วยคือตัวนี้ครับผมขวดโซดานะครับ หรืออาจจะเป็นพวกขวดแก้วอย่างอื่นก็ได้นะครับ เมื่อได้มาแล้วเราก็จะเอาถุงเท้าเนี่ยสวมเข้าไปที่ขวดเลย สวมทางด้านก้นขวดนะครับ แล้วก็ดึงถุงเท้าเนี่ยเข้ามาให้ตึงเลย ทีนี้เราก็จะใช้แปรงเนี่ยขัดถูถุงเท้าได้เลย จะสังเกตว่าเราสามารถขัดถุงเท้าได้สะดวกได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะไล่ขัดถุงเท้ามาเรื่อยๆเลย ขวดนี่จะช่วยรองถุงเท้าทำให้เราเนี่ยขัดด้วยแปรงได้ง่าย เท่าที่ผมได้ลองขัดถุงเท้าคู่นี้ดูก็สะอาดได้เร็วดีนะครับผม ก็เป็นอีกไอเดียที่เก๋ๆเลย ซักแบบนี้ก็แปลกดีแต่ก็เข้าท่าได้อยู่นะครับผมในการซักถุงเท้าแบบนี้ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็สามารถลองเอาไปทำดูกันได้นะครับ ทดลองดู คลิปนี้ก็เลยมานำเสนอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ